ถ้าพูดถึงการ์ตูนสักเรื่องในวัยเด็ก ทุกคนคงจะปฏิเสธไม่ได้ที่จะนึกถึงการ์ตูนดังอย่างโดเรมอน
思いっきり僕を突っ転ばしてさ。
นารูโตะ
และจะต้องเหนือกว่าโฮคาเงะรุ่นก่อนๆให้ได้เลยล่ะคอยดูสิ
โคนัน
เป็นนักสืบสุดฉลาด ความเป็นจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
หรือการ์ตูนที่เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชายอย่างการ์ตูนเรื่องกันดั้ม กันดั้มเป็นซีรีส์แอนิเมชันญี่ปุ่นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ต่อสู้ขนาดยักษ์ สร้างโดยบริษัท Sunlight Company ซึ่งบริษัทเด็กเป็นผู้นำลิขสิทธิ์เข้ามาฉายในประเทศไทย นับเป็นแอนิเมชันซีรีส์แรกซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มการ์ตูนหุ่นยนต์แนว Real Robot ซึ่งมีการสร้างภาคต่อและภาคใหม่มาจนถึงปัจจุบัน ระยะเวลาราวๆกว่า 30 ปี การที่กันดั้มเป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ยักษ์ต่อสู้กัน มี character ของแต่ละตัวละครที่โดดเด่นและสวยงามมากมาย เนื่องจากมีหลากหลายภาค จึงทำให้เกิดโมเดลหุ่นยนต์ที่ได้รับความนิยมในการสะสมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ที่เรียกกันว่ากันพลา กันพลาเป็นโมเดลหุ่นยนต์พลาสติก ผลิตโดยบริษัทบันได ตัวกันพลามีอิทธิพลทำให้ยอดการดูการ์ตูนกันดั้มพุ่งสูงขึ้น การประกอบโมเดลกันพลาแต่ละตัวนั้นจะมีความยากง่ายไปตามขนาดและตามเกรด ซึ่งวันนี้นักสะสมมือใหม่จะได้รู้จักตัวกันพลามากยิ่งขึ้น และอาจจะทำให้คุณริเริ่มสะสมตัวกันพลารักในการต่อกันพลาก็เป็นได้
ความยากง่ายอ่ะมันเหมือนกับมันอยู่ที่ความถนัดสำหรับพี่อ่ะมันไม่มีอะไรยากเกินไปแล้วก็ง่ายเกินไปสำหรับความพยายามของคนนะ บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายมากเลยเพราะว่าเราชอบเราสนุกกับมันเรารู้สึกว่าพอเราเจอปัญหาแล้วเราอยากจะแก้ปัญหาแต่สำหรับบางคนก็จะรู้สึกว่า มันยากจังเลยทำไมมันถึงยากขนาดนี้ มันตอบยากมากเลยว่ามันยากหรือง่ายแต่ว่ามันอยู่ที่คนประกอบมากกว่า สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่แมทนะคะเป็นเจ้าของร้านกันดั้มค่ะร้าน Frontier Toy ค่ะ ร้านจะอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 นะคะมาง่ายๆก็คือขึ้นลิฟต์ลงหนังมาค่ะจะอยู่ในโซนน้ำพุจะมีเสื้อยืดร้านยืดเปล่าข้างหน้าเดินเข้ามาในซอยนิดนึงตรงข้ามกับร้านสเก็ตบอร์ดอะค่ะ หาง่ายหาไม่ยากเปิดร้านประมาณปี 2012 คือก็นานแล้วแหละเป็น10 ปีแล้วเกือบ10 ปีตอนแรกอะมันก็เริ่มมาจากการเล่นกันก่อนเล่นกันแบบสนุกสนุกกับเพื่อนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอาไอ้สิ่งที่เราชอบอะเอามาทำเป็นอาชีพเราได้แต่ก่อนที่พี่จะมาเปิดร้านอะพี่ก็ไปเป็นพนักงานบริษัทไปเป็นเซลล์แบบหาประสบการณ์เพราะว่าจริงๆแล้วการแค่เราเล่นของเล่นอะมันไม่สามารถทำอาชีพได้เราต้องรู้แบบการตลาดรู้การขายอะไรอย่างงี้ก่อนค่ะแล้วพอเรารู้เรื่องตรงนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเรามาจับ product สักตัวนึงที่เรารู้สึกสนุกกับมันก็เลยเปิดเป็นร้านของเล่นอันนี้ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีเซนไตไรเดอร์กันดั้มเป็นพวกแบบทามาชิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกที่พี่เปิดร้านเนี่ยมันก็จะมีทั้งเป็น robot ทามาชิมีกันดั้มมีเซนไตไรเดอร์อย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆลองตลาดดูว่ากลุ่มลูกค้าเราอ่ะเขาเล่นอะไรมากที่สุดก็จะเติมอันนั้นมากที่สุดส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะเป็นประกอบกันดั้มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นเป็นเด็กขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาหันมาชอบกันดั้มเพราะว่ามันสนุกมันเริ่มจากการที่เราเห็นเขาเป็นแผงก่อนตอนแรกแล้วพอเวลาเราเล่นเขาอะมันประกอบขึ้นมาเป็นตัวมันเหมือนกับเรา success แบบเหมือนทำสำเร็จสักหนึ่งชิ้นสักหนึ่งอย่างในงานที่มันค่อนข้างท้าทายแล้วบวกกับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำการตลาดแบบดีด้วยคือเขาปล่อยของเล่นออกมาทุกปีแล้วก็มีแบบบริษัทในไทยที่เอาเข้ามาทำการตลาดกันค่อนข้างเยอะพอมันเกิดการมองเห็นเยอะมันก็เลยทำให้คนหันมาเล่นกันเยอะขึ้น
ต่อกันดั้มเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมัน
พี่ว่ามันมีประโยชน์มากเลยหนึ่งเลยคือมันสนุกสนุกแล้วก็มันให้สมาธิเวลาเราเล่นกันดั้มเนี่ยเราก็ต้องใช้สมาธิในการประกอบเหมือนมีลูกค้าพี่บางคนอะคือน้องจะอาจจะสมาธิสั้นหรือว่าติดเกมมากๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะแบบเริ่มหางานอดิเรกอย่างอื่นให้เขาทำก็เลยลองเลือกกันดั้มให้เขาประกอบพอเขาประกอบแล้วเขารู้สึกว่าเออจับจดกับงานตรงเนี้ยมากๆแล้วเขาก็จะรู้สึกสนุกกับงานที่เขาทำด้วยมันเป็นของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างทักษะแล้วก็สมาธิมันช่วยในเรื่องการอ่านแบบเพราะว่าแบบเนี่ยเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเนาะแต่เราอ่านแบบออกอะไม่ต้องเป็นภาษาไทยก็ได้เราอ่านเป็นรูปภาพได้มันก็เหมือนกับเราเสริมทักษะอีกด้านหนึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะประกอบได้แต่ต้องเป็นคนที่แบบพี่ว่านะต้องเป็นคนที่แบบตั้งใจจริงๆอะที่จะเล่นงานแบบนี้ได้ ใช้อุปกรณ์มันจะทำให้งานเราสะดวกขึ้นง่ายขึ้น standard เลยพี่แนะนำเป็นคีมตัดค่ะแล้วก็ปากกาตัดเส้นสองอันเนี้ยแนะนำว่าควรมีคือมันเป็นอุปกรณ์ระยะยาวเราอะซื้อกันดั้มตัวหนึ่งอะมูลค่ามันค่อนข้างแพงแล้วเราไม่ใช้คีมอะงานเราเสียมันจะเสียดายแต่ถ้าเราตัดใจซื้อคีมดีๆสักอันนึงเนี่ยเราก็จะใช้ได้หลายตัวเลยตัดสินใจซื้อเร็วก็ได้ใช้เร็วได้ใช้ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวที่เราประกอบไปเรื่อยๆคีมก็มีราคาตั้งแต่250 บาทก็จนถึงราคาแบบ2-3 พันก็มีอยู่ที่ว่าเราประกอบเกรดไหนก็เลือกให้มันเหมาะสมกับ งานที่เราทำจำเป็นค่ะจำเป็น ที่จะมีลูกค้า2กลุ่มก็คือ1คือชอบดีไซน์ไม่ดูการ์ตูนเลยแต่ว่าเห็นว่าตัวนี้มันเท่มันหล่อก็จะเลือกที่จะประกอบกับอีกอย่างก็คือ ดูการ์ตูนมาทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าอยากจะเริ่ม แนะนำเป็นเกรด HG กับ SD ก่อนไม่ว่าลูกค้าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบดีไซน์หรือว่าลูกค้าที่ดูการ์ตูนมาพี่ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นแบบ HG ก่อน HG ก็จะเป็นง่ายๆแบบนี้ไม่มีโครงในเดี๋ยวพี่หยิบให้ดูสักตัวหนึ่งอ่ะสมมติเป็น Build Size ตัวเนี้ยเป็นกันดั้มที่เป็นที่นิยมค่ะแล้วก็เป็นแบบธีมสีฟ้าน้ำเงินขาวซึ่งจะเป็นแบบธีมพระเอกการประกอบก็จะไม่ซับซ้อนค่ะแผงก็จะไม่ค่อยเยอะค่ะตัวนี้ก็แนะนำแล้วก็จะเป็นพวก SD แบบตัวเล็กๆถ้าแบบว่าคนชอบแนวน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้ก่อนประกอบก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จตัดเส้นอะไรเรียบร้อยติดสติกเกอร์ก็ใช้เวลาประมาณนี้ค่ะ แนะนำง่ายๆอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าเกิด advance ขึ้นไปหน่อยก็จะเป็น RG ซึ่งอาจจะต้องต่อตัวนี้สัก 5 ตัวก่อน แล้วค่อยแบบเลื่อนระดับไปเป็นเกรดนี้ วิธีการดูแลรักษามันไม่ยาก ต่อเสร็จแล้วเรารู้สึกทะนุถนอมเขาเราก็จะเอาเขาใส่ตู้ ใช้แบบว่ามันจะมีน้ำยาเช็ดด้วยนะ น้ำยาเช็ดแบบว่าเช็ดฝุ่นออก แล้วก็ดูแลโดยใช้แบบแปรงค่อยๆปัดฝุ่นเขาออกอะไรเงี้ย แล้วก็โชว์ไว้ในตู้เลยใส่ไว้ในตู้ดูสวยๆ คืองานบันไดเนี่ยเขาจะตีตาบันไดเลย จะมี2แบบก็คือบันไดที่เป็นบันไดสีแดง กับบันไดสีน้ำเงิน บันไดสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นบันไดที่บริษัทรวบกันแล้วกับบันไดสปิริตก็คือจะเป็นแค่โลโก้ใหม่เฉยๆแต่งานอาจจะเป็นเหมือนเดิม ส่วนของจีนนะคะเขาจะทำให้ใกล้เคียง แต่เขาจะไม่สามารถใช้คำว่าบันไดได้ เขาจะใช้แบบแบรนด์อื่นอย่างดาบานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง มันจับเกรดดูก็รู้แล้วนะ ถ้าคนเล่น หรือถ้าเกิดสมมุติว่าง่ายกว่านั้น คือเวลาเราเปิดแผงขึ้นมา มันจะมีถ้าเป็นของบันไดแท้เขาจะมีเขียนตรงนี้เลยว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ของบันไดอ่ะจะต้องเป็นของแท้นะ จะต้อง make in Japan นะคะทุกซองทุกแผง ทุกแผงเลยนะ คือเขาจะปั๊มมาอย่างเงี้ย make in Japan ทุกแผง แต่งานจีนอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็มีแบรนด์ที่ดีอยู่ แต่ยากค่ะ หายาก ถ้าแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่อ่ะแนะนำให้เล่นงานแท้ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานทำไมมันแข็งมันแบบใส่ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มันเป็นกลไกการตลาดอะมันเป็นเรื่องของ demand supply คือถ้าสมมุติว่าช่วงที่สินค้ามันเข้ามาเยอะอะแล้วมีลูกค้าที่อยากจะกักตุนสินค้า เขาก็สามารถซื้อไปแล้วรอให้สินค้าตัวนั้นขาดตลาด แล้วก็เอามาขายในราคาที่สูงขึ้นได้ มันไม่ใช่แค่เฉพาะของเล่นอย่างเดียวนะ มันเป็นกับทุกอย่างเลย หุ้นบิตคอยอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ช้อนซื้อในราคาที่มันปกติ แล้วรอที่ตอนที่มันขาดตลาดแล้วเอามาขายในราคาที่แพง ความคิดเห็นในด้านเนี้ยพี่แบบ มันพูดไงมันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความเป็นปัจเจกอะคือใครจะทำก็เป็นเรื่องปกติ แล้วเราที่เป็นลูกค้าเอง แล้วก็ถ้าเราไม่พอใจตอนช่วงสินค้าราคาแพงเราก็ไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารอไม่ได้เราอยากเล่นเรายอมซื้อในราคาที่แพงเพราะเราต้องการเล่นเร็วมันก็ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าแบบบางคนก็เก็งไปแล้วแป๊กก็มีนะ คือคิดว่าตัวเนี้ยมันต้องขาดตลาดเลยซื้อเก็งอะไรเงี้ย แล้วมันก็แป๊กคือมันก็ reproduct คือบริษัทเขาจะมีรอบ reproduct ทุกๆกี่รอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องศึกษาด้วย
ต่อไปจะเป็นการแนะนำการเลือกซื้อ 4 เกรดสำหรับผู้เริ่มต้น เพื่อให้ง่ายต่อการฝึกประกอบตัวกันพลา เรามาดูกันว่ามีเกรดอะไรบ้าง และแต่ละเกรดมีขนาดและลักษณะแตกต่างกันอย่างไร Super Deform หรือ SD จัดเป็นเกรดที่ราคาถูกที่สุด เพราะขนาดมันเล็กยิ่งกว่า 1 ต่อ 144 อีก ความสูงประมาณ 8 เซนติเมตร สัดส่วนหัวโต ตัวเล็กน่ารักต่อง่ายมากๆ ข้อเสียคือการแยกสีซึ่งจัดว่าน้อยที่สุด เหมาะกับคนที่ชอบทำสี สามารถหาซื้อสะสมได้จำนวนมาก โดยไม่เปลืองเงินเท่าเกรดอื่นๆ ราคาอยู่ที่ 600-2,000 เยน หรือราวๆ 200-600 บาท High Grade หรือ HG เป็นกันพลาเกรดที่ผลิตออกมาในอัตราส่วน 1 ต่อ 144 มีแบบให้เลือกซื้อที่หลากหลาย ตัวกันพลาจะเหมือนการ์ตูนต่อไม่ยาก ความสูงประมาณ 13 เซนติเมตร เป็นเกรดที่มีรายละเอียดของตัวกันพลาและจุดขยับใช้ได้ในระดับหนึ่ง ในบางจุดไม่มีการแยกสีออกมาให้ แต่จะให้ติดสติกเกอร์ หรือทำสีเองเพื่อเพิ่มความสมจริง และความสวยงามให้กับตัวกันพลา ตัว HG ที่ออกมามักมีรายละเอียดที่สมจริงมากกว่ารุ่นก่อนๆ บางตัวต่อดิบออกมาก็สวยใช้ได้เลย น่าสะสมมากๆสำหรับมือใหม่ เนื่องจากต่อไม่ยากมาก ราคาอยู่ที่ 1,200 ถึง 3,000 เยน หรือราวๆ 350 ถึง 900 บาท Real Grade หรือ RG คือเกรดที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่จากทางค่ายบันได พร้อมกับงานครบรอบ 30 Anniversary Commemoration Project อัตราส่วน 1 ต่อ 144 มีความสูงประมาณ 13 เซนติเมตรเหมือนกับ High Grade แต่จะมีรายละเอียดที่มากกว่า High Grade มาก อาจจะเทียบเท่า Master Grade หรือ Perfect Grade เลย ที่สำคัญที่สุดคือราคาไม่แพงมาก สีสันสวยงาม แต่ก็จะต่อยากกว่าตัว High Grade ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เยน หรือราวๆ 900 ถึง 1,200 บาท Master Grade หรือ MG เกรดที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากๆ เนื่องจากมีความสวยงามและสมจริงทีเดียว อัตราส่วน 1 ต่อ 100 สูงประมาณ 18 เซนติเมตร Master Grade นั้นมีจุดเด่นอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบ interframe หรือโครงใน ที่นอกจากจะทำให้กันพลามีความแข็งแรงมาก ยังทำให้การเคลื่อนไหวสมจริงขึ้นมากอีก นิ้วที่ขยับได้มากขึ้น การฉีดสีของพลาสติก ที่เรียกได้ว่าไม่ต้องทำสีเพิ่มเติมก็สวยงามเหมือนต้นฉบับ ต่อยากพอๆกับตัว Real Grade ราคาตั้งแต่ 3,400 เยน หรือราวๆ 1,000 บาทขึ้นไป
กันดั้มจะเป็นคำที่ไว้ใช้เรียก หุ่นยนต์กันดั้มในอนิเมะครับ ส่วนกันพาเนี่ย จะเป็นคำที่ไว้ใช้เรียกโมเดลครับผม เพราะว่าคำว่ากันพามันย่อมาจากคำว่า กันดั้มพลาสติกโมเดล ก็สวัสดีครับ ผมชื่อทศพร กุลหา ชื่อเล่นชื่อว่าทศครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3ก็ประมาณปีกว่า เพิ่งแบบว่าเริ่มได้ไม่นาน จริงๆเคยเด็กๆอ่ะ เคยต่อหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้อยู่ครับ แต่ว่าเป็นหุ่นแบบหุ่นซอยอะไรพวกนี้ ตอนต่อตอนแรกไม่เคยดูการ์ตูนเลย แบบว่า เราไม่รู้เลยว่าตัวนี้คืออะไร เราแค่แบบว่าเห็นแล้วแบบมันเท่อะแล้วเราก็เลยซื้อมาลองต่อดู เวลาต่อก็ดูตามแมนนวลน่ะ แล้วแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือออกเลย แต่เราดูภาพเป็นก็ทำได้อยู่แล้ว เอาตรงๆก็ไม่ได้ดูนะ ก็บอกว่าแกะกล่องมาแล้วเราก็เปิดเมนูดูก่อนว่าแบบว่า แล้วก็เช็คแผงอะว่าแบบ แผงมาครบหรือเปล่า ถ้าไม่ครบเราก็ต้องส่งเคลมกับร้าน แล้วเราก็เริ่มลงมือต่อเลยครับ ไม่ได้แบบว่า ไปแบบหาเพิ่มเติม จริงๆแมนนวลมันมีบอกนะหน้าข้างหน้าแมนนวลเลยอะถ้าผมจำไม่ผิดอะมันจะมีบอกว่าสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไรอะ ตอนแรก มันจะมี2ตัวนั้นซื้อมาเป็นRG Gundam S-T Red Flame ครับ จากภาคซีดแล้วก็ RG เหมือนกันเป็น Gundam Destiny ภาคซีดเหมือนกัน ซื้อมา2ตัวพร้อมกันครับตอนนั้นณตอนนั้นไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แค่แบบว่า แค่เห็นป้ายลดราคา แล้วแบบเราเป็นทาสการตลาดไง แล้วเราก็เฮ้ยมันลดราคาเยอะว่ะ แต่จริงมันไม่ได้ลดเยอะนะ มันแค่แบบว่าราคาห้างอะ แล้วแบบมาแปะว่าลดราคาแค่นั้น มันก็เลยแบบเหมือนเยอะ แล้วเราก็แบบตกเป็นทาสการตลาด แล้วเราก็แบบซื้อเลย เป็นกรรไกรตัดเล็บครับ แบบหัวโค้ง ที่แบบเขาใช้ไว้แบบตัดมุมอะไรพวกนี้ แล้วก็มาตัด ชิ้นส่วนออกจากแผง ตอนแรกๆก็ มันจะมีแบบว่าเป็นแบบเป็นรอยกรรไกรอะกินเข้าไปในเนื้องาน <laughs> เพราะว่าแบบว่ากรรไกรมันไม่ได้คมมาก แล้วแบบบางทีแบบ ที่แบบ แผงหนาๆหน่อยเงี้ยก็ตัดไม่ขาดครับ ต้องแบบตัดหลายๆรอบ พอพักหลังก็เลยเริ่มซื้อแบบครีมตัดโดยเฉพาะมาใช้งาน คมกว่าแล้วก็เป็นแบบออกมา เขาดีไซน์มาโดยเฉพาะไว้สำหรับใช้งานพลาสติกโมเดลอะไรพวกนี้ด้วย ที่ผมใช้ประจำก็จะมีพวกเบอร์หยาบๆหน่อยสักแบบ800 1,000เงี้ยไว้แบบลบเกรดเวลาตัดออกมาจากแผงครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าต้องทำสีหรืออะไรด้วยเนี่ยมันจะต้องใช้แบบว่า สักประมาณ1,600มั้งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ1,600 2,000เนี่ยมาแบบมาขัดให้แบบให้ผิวมันหยาบเพื่อให้เม็ดสีมันเกาะได้ ปกติจะซื้อออนไลน์ครับจาก ร้านออนไลน์VCA Pay to Anime หรือไม่ก็ กันพา Village เป็นของที่แบบสต็อกในไทยอะไรพวกนี้ด้วย แต่บางทีก็แบบก็มี pre-order แบบเป็นเดือนก็มีนะ แบบพวกของใหม่ที่แบบยังไม่เข้าอะไรเงี้ย pre-order มันจะต้อง pre ก่อนประมาณสักแบบ ผมจำตัวเลขแบบตรงๆไม่ได้แต่ว่าก็เกือบครึ่งปีได้ที่เคย pre ไว้อะ แต่เวลาแบบของมาส่งก็เหมือนแบบสั่งซื้อทั่วไปอะแบบไม่กี่วันก็มาถึง จริงๆก็ ถ้าแบบว่าถ้าเราแบบไม่ได้ไปต่างประเทศแล้วแบบหิ้วเข้ามาเองเนี่ยก็ในประเทศไทยก็แพงกว่าว่าโดนภาษีด้วยอะไรพวกนี้ด้วยค่าขนส่ง เยอะมากแบบ ฝึกความอดทนอะไรเนี้ยอย่างแรกเลยที่คิดได้ เพราะว่าตัวหนึ่งก็แบบใช้เวลา มากเหมือนกันแล้วก็นอกจากแบบอดทนแล้วมันต้องแบบปานีตนิดนึงอ่ะ มันคล้ายๆแบบว่า งานศิลปะคิดว่านะ มันทำงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ของผมอ่ะจะเป็นต่อเสร็จปุ๊บเก็บใส่กล่องเลย แต่ปกติที่เขาทำกันก็จะแบบพ่นเคลียร์ครับมันจะมีแบบเคลียร์เป็นแบบ เป็นด้านเป็นเงาอะไรพวกนี้แบบไม่ให้พลาสติกมันเหลืองหรืออะไรพวกนี้ครับ แต่ของผมก็คือเก็บใส่กล่อง เอาจริงก็ไม่นะเพราะว่า อาจเป็นเพราะตัวแรกด้วยเพราะว่าแบบว่าเมื่อเราตื่นเต้นอะแบบเราเพิ่งเคยลองต่อเราก็อยากรู้ว่าต่อเสร็จปุ๊บมันจะเป็นยังไง แต่ว่าก็ตอนแรกก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าแบบเจอแบบบางชิ้นที่แบบว่า ใส่ไม่เข้าบ้างใส่ผิดด้านบ้างแบบต้อง เขาเรียกว่าต้องแงะออกมาแล้วแบบกลัวมันหักบ้างอะไรแบบนี้บ้างครับ ถ้าจำไม่ผิดก็สักอาทิตย์หนึ่งมั้งเพราะว่ามันเป็นแบบ เป็น RG มันเป็นกิมมิคของการสะสมกันพลาอย่างหนึ่งอะที่เราแบบต้องมานั่งประกอบเองอะแล้วแบบ ติดสติกเกอร์ทำสีอะไรเงี้ย แล้วก็ มันจะมีพวกที่เรียกว่า Metal Build อะครับที่แบบสำเร็จรูปแต่ว่าแบบราคาก็ แพงแพงมากๆแบบหมื่นขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อประกอบเองดีกว่าแล้วก็แบบถ้าเราซื้อ Metal Build มาแล้วแบบเราอยากทำสีอะไรเงี้ยมันไม่ได้แล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันเสียของเงี้ย มันเอามาเสียของก็แบบว่าประกอบเองน่าจะตอบโจทย์เรามากกว่า ก็ จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดไปทั้งหมดนะเพราะว่ามันก็มี อย่างแบบ high grade เนี่ย high grade กับ SD ที่ออกมาแบบว่าสำหรับเด็กอะพวก SD ที่แบบหัวโตๆอะไรพวกเนี้ยเออ แบบว่าออกแบบมาแบบเป็นมิตรสำหรับเด็ก แล้วก็ <coughs> มันก็จะมีพวกเกรดที่เป็น MG ครับ MG PG อะไรเงี้ย พวก High Res 1:100อะไรพวกนี้ที่ออกมาแบบว่าสำหรับผู้ใหญ่หน่อยแต่ว่า ถามว่ามันผิดไหมที่แบบว่าเราโตขนาดนี้เรามาเล่นแล้วก็แบบ ก็ไม่นะก็แบบว่า ก็เหมือนแบบเราดูหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้อะ เออมันก็แบบมันก็จริงๆมันสำหรับทุกเพศทุกวัยนะผมว่าผมแบบมันไม่ได้แบบเจาะจงว่า คุณอายุเท่านี้คุณแบบคุณเล่นตัวนี้หรือแบบ อะไรพวกนั้นน่ะ คิดว่าแบบสำหรับทุกเพศทุกวัยมากกว่าครับ อยากบอกว่าถ้ามันมีตัวแรกมันจะมีตัว <laughs> 2 3 4ตามมาเรื่อยๆก็คือการต่อมันก็ต้องแบบว่าวางแผนการเงินนิดนึงอ่ะเพราะแบบ ตัวหนึ่งมันก็แบบไม่ได้ราคาถูกอ่ะแล้วก็ ถ้าเอางี้ก่อนความพร้อมเราอ่ะแบบว่า เราสามารถ เจียดเงินไปซื้อได้ไหมที่แบบว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อแบบการดำรงชีพของเราอ่ะ
พี่ก็อยากจะบอกว่า งานทุกงานศิลปะทุกแบบของเล่นทุกแบบเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของมันบางคนเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมโตแล้วถึงยังมาเล่นของเล่นอยู่ทำไมโตแล้วถึงไม่ไปทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันกว่านี้แต่พี่อยากจะบอกว่างานพวกนี้มันคือความสุขทางใจมันคือถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆบางคนพ่อแม่ไม่เข้าใจก็อยากจะให้ชวนคุณพ่อคุณแม่เข้ามาดูว่าเฮ้ยงานอ่ะมันไม่ได้ทำง่ายกับของเล่นเนี่ยมันมี detail มันมีมูลค่านะมันมีกลุ่มสังคมมันสามารถที่เราจะสามารถไปคุยกับเพื่อนฝูงได้ถ้าเราแบบว่าสื่อสารกับผู้ใหญ่ที่เขาคนละวัยกับเราแล้วหรือเขาไม่เข้าใจเราได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่พี่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยมันก็จะช่วยลดขั้นตอนความห่างของครอบครัว ชวนพ่อแม่พี่น้องมาเล่นด้วยกันอ่ะมันมีความสุขกว่าค่ะก็อยากจะให้น้องๆแบบอธิบายกับพ่อแม่ให้เข้าใจว่าโลกของกันดั้มเนี่ยมันใหญ่กว่าที่เขาคิดแล้วมันก็สนุกกว่าที่เขาคิดด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
สำหรับสถานที่ซื้อกันพลาของถูกลิขสิทธิ์ สามารถหาซื้อได้ทั้งออนไลน์และหน้าร้าน ใครที่อยู่แถวรังสิตสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Frontier Toy ร้านอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 4 โดยหน้าซอยจะมีร้านยืดเปล่า เดินเข้ามาร้านจะอยู่ทางด้านขวามือ ถ้าใครอยู่ในโซนกรุงเทพ สามารถซื้อกันพลาได้ที่เมกะพลาซ่าหรือที่เรียกกันว่าสะพานเหล็ก ตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัย แขวง วังบุรพาภิรมย์ เขตพระนคร อยู่ใกล้ๆกับย่านการค้าอื่นๆ เช่น พหุรัตน์ สำเพ็ง เยาวราช โดยเราจะแนะนำร้านดีทอย ร้านจะอยู่ชั้น 2 ด้านหน้าบันไดเลื่อน ในร้านจะมีกันพลาหลายเกรดให้เลือกซื้อ และถ้าใครไม่สะดวกเดินทาง สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ VCA Gundam เลือกค้นหาใน Google พิมพ์ว่า VCA Gundam คลิกที่ Official Bandai หรือที่เว็บไซต์ www.vcagundam.com พอเข้ามาที่หน้าร้าน สามารถเลือกตัวที่ชอบในแต่ละเกรดได้เลย เลือกจำนวนและคลิกที่คำว่าซื้อเลย หรือคลิกที่คำว่าหยิบลงตะกร้าถ้าต้องการจะซื้อสินค้าเพิ่ม จากนั้นเลือกวิธีการจัดส่ง คลิกคำว่าสั่งซื้อและเลือกเข้าสู่ระบบ สามารถสมัครเป็นสมาชิกของเทพช็อปได้ หรือจะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook Line Gmail หรือ Apple ID ใส่ที่อยู่และทำการชำระเงินได้เลย